เชื้อโรคในอากาศและโรคที่พบบ่อยในทารกและเด็กโรคไข้หวัด ลูกจะมีอาการไข้ต่ำๆมีน้ำมูก หายใจฟึดฟัด หายใจทางปาก ไอ มีเสมหะ มีเสียงคลืดคลาดในอกจาม กินนมหรืออาหารน้อยลง น้ำลายไหลงองแงผิดปกติ การติดต่อของโรคนี้นะคะ จากคนที่มีเชื้อโรคนะคะมาหอมแก้มลูก หรือลูกนะคะ หายใจเอาเชื้อหวัดที่ลอยฟุ้งในอากาศเข้าสู่ร่างกายของลูก หรือลูกนะคะใช้มือค่ะไปสัมผัสกับฝอยละอองน้ำมูกน้ำลายที่มีเชื้อโรค แล้วนำมาขยี้ตาแย่จมูกหรือว่าแย่ปากตัวเอง ลูกก็เลยได้รับเชื้อนี้เข้าสู่ร่างกายของลูกค่ะ วิธีดูแลลูกเมื่อลูกมีไข้ ดูแลเช็ดตัวลดไข้ป้อนยาลดไข้ตามน้ำหนักตัวให้ลูกทานทุก 4-6 ชั่วโมง ส่วนอาการไอเลี่ยงไม่ให้ลูกอยู่ในอากาศที่เย็นหลีกเลี่ยงการเปิดพัดลมจ่อตัวลูก ถ้าลูกกินนมแม่เน้นให้ลูกกินนมแม่บ่อยๆ แต่หากไม่มีนมแม่ก็ให้ลูกกินนมชง ป้อนยาแก้ไอตามแผนการรักษาของคุณหมอ เคาะปอดให้ลูกเพื่อช่วยทำให้เสมหะหลุดแล้วก็ลูกไอขับออกได้ง่ายมากขึ้น ส่วนน้ำมูกดูแลใช้น้ำเกลือหยดที่รูจมูกลูกครั้งละประมาณ 3-5 หยด หากลูกมีน้ำมูกปริมาณมาก สามารถใช้น้ำเกลือหยดแล้วก็ใช้อุปกรณ์ดูดระบายเอาน้ำมูกลูกออก แต่หากลูกนะคะ อายุ 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ แล้วน้ำมูกเยอะมาก คุณแม่สามารถที่จะล้างจมูกให้ลูกได้ แล้วก็ป้อนยาลดน้ำมูกตามแผนการรักษาของคุณหมอค่ะ วิธีการป้องกันหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้อื่นมาหอมแก้มลูก หมั่นล้างมือให้ลูกให้สะอาดอยู่เสมอ แล้วก็ดูแลอากาศในบ้านให้ปลอดโปร่ง